สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมเข้ามาลอกกาบอ้อยนะครับในแปลงนี้นะครับฝั่งนี้ก็คือแปลงอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ทำสาวไปตอนนี้ก็อายุ หกเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็เข้ามาลอกกาบทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนิดหนึ่งนะครับว่า ทำไมเราถึงต้องลอกกาบอ้อยนะครับมันมีความจำเป็นขนาดไหน นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมก็คือจำเป็นมากๆเพราะอะไรนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือไอตัวร้ายนะครับ นี่ร้ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เจอ หลังจากที่ว่ามาเดินสำรวจเมื่อวาน นะครับก็เห็นเยอะหลายๆกอนะครับวันนี้ก็เลยเข้ามาจัดการ นะครับนี่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับตัวอันตรายครับนี่ก็คือเพลี้ยแป้งนะครับเพื่อนๆนี่เพลี้ยแป้ง นะครับ ไอ้ เนี่ยครับถ้าเราไม่ลอกกาบนะครับ ตัวนี้คือตัวอันตรายเลยนะครับเนี่ย ตัวที่มันจะทำลายอ้อยนะครับคือมันดูดน้ำเลี้ยงอ้อย นะครับเพื่อนๆนี่เยอะมากๆหลายกอเลยนะครับมาเจอ <coughs> อ่า นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับไอตัวเนี้ย ที่ว่า จะทำให้อ้อยเราลำไม่โตนะครับลำไม่โตเพราะว่ามันดูดน้ำเลี้ยง นะครับมันดูดน้ำเลี้ยงบางบางต้นนะครับถ้าเพื่อนๆเจอจะสังเกตดูง่ายๆบางทีเนี่ย ที่โคนเนี่ยโคนอ้อย มันขึ้นมาใหม่ๆโตสวยงามมากนะครับ แต่พอขึ้นสักพักหนึ่งถ้าเราไม่ได้ลอกกาบอะไรนะครับเราจะสังเกตดูได้ว่าที่ช่วงยอดของอ้อยนะครับมันจะเริ่มเล็กเรียวลงนะครับเรียวลงเพราะว่า เนี่ยฮะมันดูดน้ำเลี้ยงหมดนะครับมันเข้าอยู่ในกาบ ไอ้ตัวนี้ก็คือ อ่า มดนะครับมดมด มด มันเป็นตัวที่พาขึ้นมา สาเหตุที่ว่า มีมดนะครับ มีมดเนี่ย ก็คือตอนที่ว่า อ้อยเราเนี่ยจะลก คือที่โคนมันลกนะครับโคนเนี่ยจะมีพวกหญ้าคลุมกาบอ้อยอะไรต่างๆคลุมอยู่นะครับพอคลุมอยู่เนี่ยโคนอ้อยมันจะไม่โดนแสงแดดนะครับ เมื่อโคนอ้อยไม่โดนแสงแดดเนี่ย มันก็จะเป็นศูนย์รวมของ อ่ามดนะครับมดก็จะมาอยู่ที่โคนอ้อยนะครับ เนี่ยมันจะมาอยู่ที่โคนอ้อย นะครับจากนั้นก็ ไอ้มดเนี่ยนะครับมันก็จะพาเพลี้ยมาจากที่มันอยู่ใต้ดินนะครับที่มันอยู่ในดิน พวกมดเนี่ยมันจะพาขึ้นมาที่ อ่าต้นอ้อยเรานะครับ พาขึ้นมาที่ต้นต้นอ้อยเราแล้วก็ไอ้เพลี้ยนี่มันก็ดูดน้ำหวานจากต้นอ้อยนะครับ และจากนั้นมดก็จะกินอ่ากินขี้กินเยี่ยวหรือว่ากินน้ำไปเรียกน้ำอะไรน้ำเลือกน้ำอะไรของเพลี้ยนะครับ มดมันก็จะมากินอีกทีมันสมผลประโยชน์กัน นะครับสมผลประโยชน์กันก็ แต่ว่าสิ่ง ที่พวกมันสมประโยชน์กัน มันก็ ทำให้เราเนี่ยครับเดือดร้อน นี่ครับเพื่อนๆ นี่เป็นตัวเลย นะครับเนี่ยครับ เออ สองส่วนสองพวกสมประโยชน์กัน แต่ทำให้อ้อยเดือดร้อน นะครับมันคล้ายๆกับ ประเทศไทยตอนนี้นะครับสองตระกูล มีผลประโยชน์กันก็ทำให้ประชาชนทหารต้องมาเสียชีวิตนะครับ ก็คล้ายๆกันเลย เหตุการณ์คล้ายๆกันมาก <laughs> เออสองตระกูลมีผลประโยชน์ อ่าทำให้คนบาดเจ็บล้มตายไอ้นี้ก็เหมือนกันครับ สองกลุ่มสองผลประโยชน์ระหว่างเพลี้ยกับอ้อย เนี่ยครับ มันก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับ มดก็พึ่งพาเพลี้ย เพลี้ยก็พึ่งพามดให้พาขึ้นมาจาก ใต้ดินมากินน้ำหวานอ้อยในส่วนข้างบนนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ วิธีแก้ก็มีอยู่สอง สองอย่างนะครับเพื่อนๆก็คืออาจจะใช้พวกสารเคมีพวกเคมีภัณฑ์อะไรแบบนี้นะครับก็มาฉีดกำจัด ถ้าไม่กำจัดนะครับก็อ้อยเราก็จะแคละเกล็นนะครับลำเล็กปลายยอดเนี่ยจะเล็กเรียวลงนะครับแต่ถ้า เราจะปลูกแบบอินทรีย์หรือว่าแบบปลอดภัยนะครับ ก็ ใช้วิธีนี้ครับลอกกาบก็คือ อ่าทำที่ว่ากอข้างล่างให้โล่งนะครับทำให้โล่งเลยที่โคนอ้อยทำให้โล่งแล้วก็กาบอ้อยเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะครับกาบแห้งๆอะไรเอาออกให้หมด นี่นะครับเพื่อนๆเยอะมาก เนี่ยครับพอออกให้หมดมันก็เดี๋ยวมันก็หล่นลงข้างล่างหมดนะครับเพลี้ยนี้มันกลัวแดดนะครับ พอโดนแสงแดดเนี่ยเหมือนลำเนี่ยโดนอ่า ปลาย เริ่มเลียวลงเลียวลงนะครับที่ต้นเนี่ยใหญ่ พอมาปลายนี่เลียวลงเลียวลงนะครับมันดูดน้ำหวานหมด นะครับเราก็ต้องลอกกาบ เพื่อให้ นะครับ ให้มันโดนแสงแดดนะครับเพลี้ยนี่มันโดนแสงแดดก็ พอโดนแสงแดดมันก็ กลัวนะครับเพลี้ยมันไม่สู้แดดเดี๋ยวมันก็ตาย หรือไม่มันก็หนี แต่ผมก็เห็นเยอะว่า พอตากแดดนะครับพอโดนแดดมันก็หล่น ลงไปอยู่ข้างล่างเลยนะครับมันสู้ความร้อนไม่ได้ พวกนี้นะครับพวกเพลี้ยพวกนี้ ก็ ใช้เวลากันนิดหนึ่งนะครับลอกกาบเพราะว่าทิ้งช่วงไว้สองเดือนแล้วนะครับสองเดือนไม่ได้มาลอกกาบฝั่งนี้ นะครับมัวแต่ยุ่งอยู่ก็ วันนี้ก็ได้เข้ามาลอกลอกก่อนนิดๆหน่อยๆก็ลอกไปเรื่อยๆอาจจะยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จก็ แต่ว่าก็ต้องรีบลอกแล้วนะครับ เนี่ยดูครับเพื่อนๆนี่ปลายแหลมแล้ว นะครับที่ช่วงปลายเริ่มแหลมแล้วนะครับ โคนโคนใหญ่ ปลายแหลม บางต้นนี่ก็รีบไปเลยนะฮะเนี่ยมันอย่างต้นนี้รีบเล็กไปเลย นะครับ นี่มันดูดรีบเล็กไปเลย แล้วไอ้ที่เนี่ยพวกเนี้ยครับ นี่เพื่อนๆเห็นนี่นี่เนี่ยพวกเนี้ยนี่คือขี้เพลี้ยนะครับเยี่ยวขี้เพลี้ยน้ำเมือกเพลี้ยนะครับที่มันมาเกาะอยู่ที่ต้นอ้อยเราเนี่ยครับ มันทำให้อ้อยเราสีลำไม่สวยด้วยนะครับลำของอ้อย เออธรรมดาเนี่ยมันก็จะเขียวปาดนะครับอ้อยห้าหกเดือนเนี่ยแล้วก็มันจะไปเริ่มเหลืองเริ่มเหลือง ตอนอายุประมาณ เจ็ดเดือนแปดเดือนก็ลำจะเริ่มเหลือง แต่นี้แทนที่จะเขียว นะครับมันก็จะกลายเป็นสีดำมาเกาะอยู่นะครับก็คือ อ่าน้ำเมือกหรือว่าขี้ของเพลี้ยนะครับเพื่อนๆอืม เอาละครับเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมลอกกาบกันต่อ นะครับถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าถ้าเจอแบบนี้นะครับรีบลอกกาบเลยนะครับหรือไม่ก็ มียาก็ต้องใช้ยาแค่นั้นแหละครับไม่นั้นมันก็ดูด ปลายแหลมหมดนะครับ คือส่วนยอดนี่จะเสียหายหมด นะครับเสียหายนะครับแทนที่จะได้เต็มที่ก็ มันก็จะเล็กรีบไปจะได้ไม่เต็มที่เลย เอานะครับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม นะครับไร่อ้อยสมใจพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ